สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบกับช่องเกษตรศาสตร์ Channel เหมือนเดิมครับ โดย หนุ่มอุบลคนเดชครับคนเก่าคนเดิมครับ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศ การเดินทางไป ทำงาน ของ หนุ่มอุบลคนเดชครับ ถนนเส้นเดชนาหอมครับ เพิ่นกำลังก่อสร้าง กำลังขยายไหลทาง ก็ก็ดีครับเพิ่นได้ ไปมาสะดวกขึ้น เมื่อก่อนนี่หลุมเป็นหลุม ช่วงล่างรถเนี่ยพังแล้วพังอีกครับซ่อมปีละสองเทื่อก็มี ในส่วนหนึ่งที่ถนนมันอาจจะชำรุดก็คือเพราะว่า ถนนเส้นนี้ส่วนมากจะเป็นรถไอ้ สิบล้อรถพ่วงครับแล่นหลาย เพราะว่าเพิ่นจะมีโรง โรงโม่หินอยู่ อำเภอน้ำยืนครับ เพิ่นจะใช้ถนนเส้นนี้แล่นผ่านประจำ ช่วงเวลานี้บ่ค่อยมีครับ จะหลายก็ประมาณช่วง เก้าโมง เป็นต้นไปครับ ว้ายพี่น้องเอ้ย ฉีดน้ำไปใหม่ครับ สงสัยจะลง ยางมะตอยครับ รถเพิ่งล้างมาเมื่อวานนะครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ก็ถนนเส้นนี้น่าจะเป็นเพิ่งปรับปรุง ครั้งแรกมั้งครับนี่ ผ่านมาก็หลายปีพอสมควรครับ น่าจะเป็นการปรับปรุงใหญ่ครั้งแรก ของถนนเส้นนี้เส้นเดชนาหอมนะครับ โดย ทางอบจ.อุบลเพิ่นเป็น ผู้รับผิดชอบครับถนนเส้นนี้ โอ้ยฉีดไปใหม่อีหลีครับ เละอีกแล้วรถนี่ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใด รับชม มี ข้อสงสัยอิหยังเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันได้ครับ คือผมก็บ่ทันเก่งนะครับในการเลี้ยงแพะ เพราะว่าเพิ่งเลี้ยงมาได้ประมาณ สองปีครับ ก็บ่ทันได้ ได้เจอทุกเคสที่ผู้เพิ่น เลี้ยงก่อนได้สัมผัสมา ก็ ส่วนมากก็จะที่ที่เกิดขึ้นกับ ที่ฟาร์มนะครับก็จะมีพวก โรคปอด ท้องเสีย ไอคอกๆแคกๆแล้วก็พวก เป็นไข้สามมื้อ ไข้น้ำนมจั่งซี้ครับ ขาดแคลเซียมทั้งทั้งฟาร์มผมนี่ก็บ่ทันเจอครับ เพราะว่า ผมจะเน้นแก้ที่ ต้นเหตุครับผมบ่ไป แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ คือยาบำรุงเนี่ยมันมีมันก็จะมีหลายตัวนะครับในส่วนของยาบำรุงแพะ แต่ว่า โดยส่วนตัวผม ผมจะใส่อยู่สี่ตัวทั้งทั้งฟาร์มผม จะผิดจะถูกจั่งใดก็อันนี้ก็ขอออกตัวก่อนว่า ผมบ่แม่น สัตวแพทย์หรือ สัตวบาลนะครับ ก็จะเว้าจากประสบการณ์จริงในการ ไอ้ เลี้ยงมาครับ ยาบำรุงที่ผมใส่นี่ ผมจะใส่มี วิตามิน บี คอมเพล็กซ์ คาโตซาน ไบโอคาตาลีนแล้วก็ โนวาฟอร์ดครับ บางคนก็จะว่าเอ้า คือใส่ คาโตซาน กับโนวาฟอร์ด มันยาตัวเดียวกันเด้ โดยตัวยาแล้ว จากการศึกษาจากไอ้ฉลากของเพิ่นนะครับมันก็เป็นยาตัวเดียวกันหรือว่าคล้ายคลึงกันเองกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามันมันจะ มันจะเพิ่ม เพิ่มว่าสารเสริมนะครับ ตัวยาที่ว่าไอ้นั่นเข้ามาอีกก็จะเป็น มันจะเก่งไปคนละด้านครับ คาโตซานนี่เพิ่นก็จะเก่งพวกระบบสืบพันธุ์อิหยังประมาณนี้ครับ บ่ให้เป็นฉีดแล้ว เป็นการรักษาสัตว์บ่ให้เป็นหมันจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ส่วนโนวาฟอร์ดนี่เพิ่นก็จะจะ ลักษณะคล้ายกัน เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ แต่เพิ่นเพิ่นจะเพิ่มเข้ามาอีกก็จะเป็นพวก มีพวก เร่งน้ำนม แล้วก็ ซอยบ่ให้แพะสูบหลังคลอด คือหลังคลอดนี่ปั๊บ ผมก็จะฉีด โนวาฟอร์ด คลอดได้ประมาณสักประมาณสัก เกือบเดือนครับ ผมจะฉีดโนวาฟอร์ด และก็แม่ท้องอ่อนๆผมก็จะฉีดโนวาฟอร์ด คำว่าท้องอ่อนๆผมคือประมาณสองเดือนครับ ผมก็จะฉีดโนวาฟอร์ด เอ่อ ถามอีกว่า เอ้าแล้วคาโตซานนี่ จะฉีดช่วงใด คาโตซานนี่ผมจะฉีดพวกแพะสาวแล้วก็ แพะแม่ อีกประมาณเดือนหนึ่งจะหย่านมเสีย ผมก็จะฉีดครับ โดยหลักๆยาบำรุงผมก็สิประมาณนี้ ในส่วนของไอ้ วิตามิน บี คอมเพล็กซ์กับ ไบโอคาตาลีนนี่ ก็จะจะเป็นเป็นโปรแกรมต่างหากของเพิ่นครับก็คือสองสองตัวนี้ผมจะฉีดสาม สามเดือนผมจะฉีดเทื่อหนึ่งในกรณี บ่ได้รักษาครับ ในกรณีรักษาเราก็ค่อย ไปไปอีกเคสหนึ่งครับ นี่คือยาบำรุงตามตามวงรอบเพิ่น แล้วก็ ในส่วนของการถ่ายพยาธิเนาะครับวันนี้ ตามที่ผมเคยเฮ็ดคลิปวิดีโอไว้แล้วครับว่า เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าไผ สงสัยในสูตร ก็เข้าไปเบิ่ง วิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างบน ระยะห่างในการทำเฮ็ดคลอดไอ้ถ่ายพยาธิคลอดใหญ่ของผมเนี่ย สามเดือนผมจะเฮ็ดเที่ยวหนึ่งครับเพราะว่าแพะผมผมบ่ค่อยได้ปล่อย ก็คือจะเลี้ยงแบบ กึ่งยืนโรงกึ่งปล่อยจังซี้นะครับ อาทิตย์หนึ่งผมอาจจะปล่อยสองมื้อจังซี้เพื่อลดลดความเครียดของเพิ่น จะขังจันทร์ฮอดศุกร์ ปล่อย วันเสาร์อาทิตย์ ที่เว้นเว้นว่างจากไอ้ ภารกิจของงานประจำครับ หรือบ่อาทิตย์ใดที่มันตรงกับ วันหยุดนักขัตฤกษ์จั่งซี้ผมก็จะปล่อยในในช่วงที่เป็นวันหยุดราชการครับ คือเว้นว่างจาก ภารกิจงานประจำนั่นเองครับ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใด รับชม อยากจะ รู้อยากจะคุยเรื่องใด อยากจะให้ผมพา ไปเฮ็ดคอนเทนต์ใดเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ ก็คอมเมนต์มามาคุยกันนะครับ ก็คือถ้าเว้าเกี่ยวกับเรื่องแพะนะครับโอ้มันก็หลายอย่าง จะให้ ลีดมาเป็นข้อเป็นข้อมันก็ก็คงจะยากครับ คือหลักๆมันก็จะเป็นพวก หลักๆของการเลี้ยงแพะนะครับก็จะมีพวกสายพันธุ์ โรงเรือน อาหารการจัดการ หลักๆก็สิมีอยู่สี่ตัวนี่นะครับ ถ้าไผควบคุมได้ สี่ตัวนี่ ถือว่า ไปในทิศทางที่จะค่อนข้างจะประสบความสำเร็จพอสมควร คือสายพันธุ์ จะบอกถึงประเด็นก่อนนะครับคือว่าอันดับอันดับหนึ่งที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือสายพันธุ์ สายพันธุ์นี่โดยโดยส่วนตัวผมนะครับผมก็บ่ได้เลี้ยงเลือดร้อยหรือว่าเลือดสูงหยังดอก ก็หาก็จะเป็นผมจะ จะกะโดยสายตาเจ้าของนะครับเอาสายตาวัดแบบเราไปซื้องัวนี่นะครับคันมักใส่เลยครับ บ่ได้ว่า ไอ้ เลือดสูงบ่เลือด เอฟใดจังซี่นะครับเพราะว่าตาทุนเรามันน้อยครับ เราก็ จัดหาได้ตามทุน แต่คือผมผมอยากให้เน้นเข้ามาในส่วนที่ว่าสายพันธุ์ก็จะเป็นพวกพ่อพันธุ์ครับถ้าเป็นไปได้ เราก็ คัดเลือกพ่อพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะลักษณะเลือดสูงเลือดสูงหรือบ่เป็นเลือดร้อยเลยก็ได้ครับ คือ ถ้าให้ผมแนะนำเนาะครับขึ้นขึ้นอยู่กับผู้มัก คือถ้าให้ผมแนะนำผมก็จะแนะนำพวกบอ หรือบ่ก็ คาลาฮาริเลสจังซี่ครับลูกออกมามันจะ มันจะงามมันจะทันขายครับ จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ ถามว่าอยู่คอกผมมีเลือดร้อยบ่พ่อพันธุ์ก็ยังบ่ทันมีหรอกครับเพียงแค่ว่าเฮาเฮาก็ไปหาเลือดที่มันสูง ในระดับหนึ่งแบบว่าในระดับประมาณ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง สินะครับ ตอนนี้ผมก็ช่ำไว้อยู่ตัวหนึ่ง ก็ สงกรานต์น่าจะใช้งานได้ครับ ประเด็นที่สอง อาจจะเป็นพวก โรงเรือน โรงเรือนนี่มันก็จะมีหลายแบบนะครับ จะมีแบบ ยกสูงยกพื้นสูงแล้วก็ คอกดิน เดี๋ยวผมมีโอกาส ผมจะพาไปเบิ่งแพะคอกดินครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักสองสามอาทิตย์ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแน่นอนครับ คอยติดตาม ว่ามันจะเลี้ยงได้บ่ เพราะว่าส่วนมากที่บ้านเฮาเนี่ย เพิ่นก็จะ มีแต่แบบว่ายกคอกสูงนะครับฟาร์มมาตรฐานเพิ่นฟาร์มอันนี้เพิ่นตามที่ผม เดินสายไปศึกษาดูงานไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดคอกสูงครับยกสูงประมาณ เมตรห้าสิบถึงสองเมตรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ระหว่างคอกดินกับยกพื้นสูง มันมีความแตกต่างสมบูรณ์แท้จะจะซ้ำใดครับ แล้วประเด็นต่อไป เออลืมลืมบอกไปครับก็คือ ในของของโรงเรือนนะครับมันก็จะมีทั้งแบบ ไอ้ เพิ่งมาแงน บอกแบบจั่วจังซี่ครับ ก็แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ ภูมิประเทศ ของการตั้งโรงเรือนนั้นๆครับ บางคน พื้นที่ลมแห้งแต่ว่าไปเฮ็ดเพิงหมาแหงน อันนี้ก็การบ่น่าจะเหมาะสมปานใดครับ เราต้องเบิ่งภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่นำครับ ประเด็นต่อไปก็จะ เว้าถึง อาหารเนาะครับ อาหารนี่แพะเพิ่นเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่กินพืชได้เกือบทุกชนิดครับ ก็จะมียกเว้นอยู่ประมาณ ชนิดสองชนิดนี่แหละครับที่ที่ผมศึกษามานะครับ ที่เพิ่น ผู้เพิ่นมีประสบการณ์มันถ่ายทอดมาเนาะเพิ่นก็จะว่าพวก ถั่วหูก็กินบ่ได้ แล้วก็จะเป็นอีกอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็น ไมยราบยักษ์ อันนี้ก็กินบ่ได้ครับ ส่วนรายละเอียดว่าเป็นหยังคือกินบ่ได้จั่งใดนั่น เดี๋ยวผมก็จะมาบอกให้ฟังอีกเทื่อนึงครับมื้อนี้เอาแบบคร่าวๆไว้ก่อน ส่วนมากที่ฟาร์มผมนะครับ ผมก็จะให้กินอยู่ บ่กี่อย่างนะครับ แต่ว่าผมพยายามจะหมุน จะหมุนผลัดเปลี่ยน ให้เพิ่นกินเพราะว่า เพื่อลด การเบื่ออาหารของเพิ่นครับ อาทิเช่นที่ผมเฮ็ด ที เอ็ม อาร์ ผมก็จะ สลับกันระหว่าง หญ้าหวาน หญ้าเนเปีย หญ้าเพนโกลา หญ้ากินนี หญ้าลูซี่จั่งซี้ครับ ผมก็จะ ผลัดๆกันไปเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันไป แต่ว่าหลักๆผมก็จะใส่ส่วนผสมของ กากมันสดหมักยีสต์นี่นะครับ เป็นเป็นตัวตั้งหลักเพิ่น มันก็ช่วย ลดต้นทุนได้หลายครับก็คือในส่วนของอาหารถ้าไผ สามารถลดต้นทุนได้ ก็จะเป็น เป็นประโยชน์ อย่างอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าต้นทุนหลักในการเลี้ยงแพะนี่ ตามที่ผม เลี้ยงมา สองปีก็จะเป็นพวก ต้นทุนอาหารครับ บางคนก็จะว่าเอ้าคือบ่ตัดกฐินให้มันกินมันกินกฐินเป็นหลักเลยได้บ่ ก็ได้ครับ เหตุผลที่ผม บ่ได้ให้เพิ่นกินกฐินเป็นหลักก็คือ เฮ็ดผมเฮ็ดงานประจำ บ่ค่อยมีเวลา เพิ่นก็จะได้กินประมาณตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้นะครับ บางอาทิตย์ไอ้ติดภารกิจ ก็ หากฐินบ่เห็นเลยครับ คือหลักๆทางฟาร์มผมก็ตอนเช้า ก็จะให้กิน ที เอ็ม อาร์ ตอนเที่ยงกินแพงโกลาสดนี่ครับตัดใส่ห้างให้เพิ่นตอนแลงก็จะกิน ที เอ็ม อาร์ ส่วนสูตรผสม ที เอ็ม อาร์จั่งใด ก็ ศึกษาได้ครับผมจะ ไอ้ แปะ ลิงก์ไว้ข้างบนครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้ครับ ประเด็นถัดไปประเด็นสุดท้ายจะเป็นการจัดการ การจัดการนี่ มันก็จะควบคุมถึงว่าการจัดการสุขภาพแพะจัดการทั่วไปนะครับ สุขาภิบาล ถ้าเป็นลักษณะของ สัตว์บ้านเพิ่นเว้าเพิ่นก็จะเป็นว่าการสุขาภิบาลสุขภาพสัตว์โรงเรือนเนี่ยประมาณนี้ ถือผิดจั่งใดก็กราบขออภัยด้วยครับ ในในส่วนของ เอ่อ การใส่ศัพท์เกี่ยวกับ ศัพท์ทางเทคนิคของเพิ่น ก็คือก็จะเป็น จั่งซี้แหละครับการจัดการสุขภาพสัตว์หลักๆแล้ว แพะเนี่ย เป็นปัญหาหลักเลยก็คือตัวปัญหาหลักของแพะอีหลีเลยครับแก่นแท้ของมันก็จะเป็น พยาธิครับ ถ้าไผคุมพยาธิอยู่ ผู้นั้นล่ะครับประสบความสำเร็จในการเลี้ยงแพะ ส่วน สงสัยจั่งใดเดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ให้เข้าไปเบิ่งได้ ว่าสูตรการถ่ายพยาธิ ของฟาร์มผมผมใส่สูตรใดอิหยังจั่งใด นี่ครับรถรถแก่งัวเพิ่นโอ้ตาออนซอนครับ งัวนี่ทั้งหนุ่มอุบลคนเดชก็เคยเลี้ยงครับ แต่ว่า ผมว่ามัน มันบ่ตอบโจทย์สำหรับผมครับ ก็คือหนึ่งละ เราบ่มีเวลาหาหญ้าให้เพิ่น เพราะเพิ่นกินหลายครับ ผมมาเปรียบเทียบการกินระหว่างงัวกับแพะแล้ว แพะผมเนี่ย กินหญ้าแพงโกลามื้อละรถ รถไอ้ยู้รถไสบ้านเรานี่ครับรถสุกนี่ครับ แล้วแต่พื้นที่เพิ่นสิเอิ้นเนาะ ไอ้ ถ้าเป็นงัวนี่ สองตัวกินบ่อิ่มเลยครับรถไสหนึ่ง แต่เป็นแพะนี่ผมเลี้ยงอยู่ห้าสิบหกสิบตัวกินส่ำนั้นครับ จั่งใดก็ พ่อพี่น้องเราพี่น้าครับ ไปหาเสียงกันหลายครับข้างทาง บ่บ่มีจุดประสงค์จะหาเสียงให้เบอร์ใดเลยครับ เพราะผมเป็น กลางครับ เดี๋ยวจะถึงสำนักงานแล้วครับ แล้วจั่งใดผมขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ มีปัญหามีข้อสงสัย อยากให้ผมไป อยากให้ผมเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะในประเด็นใดก็คอมเมนต์มาคุยกันครับข้างล่าง เดี๋ยวผมสิไปหาข้อมูลมาให้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงจะขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับ ฝากพ่อพี่น้องเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกษตรศาสตร์ Channel ของเรานำเด้อครับ สวัสดีครับ